ค่ะสวัสดีค่ะชนิดาภาดวงปันนะคะ จากกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำม้านะคะ สินค้าตอนนี้นะคะก็เป็นชาโมโรเฮยะนะคะ โมโรเฮยะนี่เป็นผักพระราชาเลยนะคะ มีวิตามินซีสูงเลยค่ะ มากกว่าผักขมถึง 3 เท่าเลยค่ะ ในการ กระบวนการผลิตเราผลิตจาก กรรมวิธีธรรมชาตินะคะของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ วัตถุดิบนะคะ เราจากทำปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็อินทรีย์แบบ 100%เลยค่ะ นี่จะมีกลิ่นหอมละมุนนะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ย ทางโภชนาการน่ะสูงมากเลยค่ะ ขอฝากชาโมโรเฮยะไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ